เซราคอมอยู่ที่ร้านอะไรนะ
อะไรนะครับ
ไอมาไมไมลูกุ
ไอมะ miluku ครับ
มิว miluku มิว
miluku
ที่หัวหินนะครับก็จะเป็นไอติมใช่ไหมพี่อย่างนี้
ครับผม
อันนี้สีขาวนี้เป็นยังไงข้างในเป็นนมเหรอ
นมผสมรสมีรสต่างๆผสมนม
อ่า
ก็อย่าง Chocolate นี่ก็นมผสม Chocolate
ครับ
แอปเปิลลายก็แอปเปิลมะนาวผสมช็อกโกแลตผสมนมอีกทีหนึ่ง
เป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมครับอย่างนี้
แฟรนไชส์
ขายลูกเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ลูกละสี่สิบบาทครับ
ถ้าเกิดผมเพิ่งกินครั้งแรกควรแนะนำให้กินอะไรแบบไหนดีอะ
มันมี
ชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวล่ะคะ
ชอบแบบนมมันไม่ไม่หวานมากชอบจืดๆเลยอะ
จืดนี่ก็จะเป็นพวก โยเกิร์ต
โยเกิร์ตเหรออันไหนอันไหนโยเกิร์ตเนี่ย
โยเกิร์ตเบอร์รี่
อ๋อ
จะจะไม่จะไม่เปรี้ยวไม่หวานจะ
ถ้าชอบอันนี้เปรี้ยว
หรือว่า โอเบอรี่
ออกเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนิด
แล้วนมจืดๆไม่มี
น้ำจืดก็จะเป็น
เบียร์สับปะรด
อันนี้แล้วกันเอานมเอาโยเกิร์ตเนี่ยครับลูกหนึ่งเดี๋ยวเราชิมตอนนี้นะ
ได้ค่ะ
<laughs>
มันใส่อะไรพี่
ข้างนอกนี่จะเป็นยาง
ขอดูเลยขอขอโทษครับ
ยาง
sorry
ได้ได้ครับ
แล้วยางกินได้ไหม
ยางกินไม่ได้ครับข้างนอกนี่จะเป็นยาง
อ๋อเหรอ
ครับ
อืมอ๋อนี่ของผมใช่ไหมเนี่ยสี่สิบบาท
ครับผม สิบบาท
อ่าตัดเลยพี่เดี๋ยวผมชิมแล้วพี่ถ่ายให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวช่วยถือให้ดูเฉยอ๋อเช็ดอย่างนี้
มันมันฟีดมาแล้วทีนี้มันจะมีพวกน้ำแข็งอะไรเกาะ
เรียกไอบะไอมารุ
ไอมารุ
ไอมารุอ่ะครับนี่ครับไอมารุของ MrHotsia
ตัดแล้วก็ไหลออกมา
อ๋อโอเคครับ เออ ไอมารุแล้วครับ เห็นไหมพี่อย่างนี้เห็นไหม
เห็นครับผมกดตรงไหนนะครับ
อืมกดแล้วเห็นมั้ยล่ะเห็นใช่ไหม
เห็นครับเห็นครับ อ่าชัด
อืม อืมอร่อยไม่หวานเกินไป เยี่ยม เนี่ยครับ อย่าเข้าใจผิดว่ากินยางได้นะยางมันเหมือนกับยางเลยครับกินไม่ได้เราก็บีบแล้วก็กินนะ อืม ข้างในมันยิ่งแข็งขึ้นอร่อยครับ เที่ยวสะใจนะครับแนะนำนะครับไอมารุ อยู่ที่ถนนคนเดินของหัวหินนะครับ มาแวะกินได้เห็นลูกนี้ครับกินได้เลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหม่ำให้เต็มที่ก่อนบ๊ายบาย